ฮัลโหลอ่ะ เมื่อกี้ผมลืม เปิดไมค์นะ ก็ที่ผมมาทำคลิป เกมโยกังยุทธภพครบสลึงนี้อีกทีหนึ่งผมนึกถึงเมื่อตอน ตอนเปลี่ยนไอ้ตอน ตอนเล่นตอนนั้นนะครับ ไม่มีบอทเล่นบอทไฟ โดนด่าเลยโกงสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไอ้ช่วงแรกไม่มีเสียงนะ ขอโทษด้วย โอ้ยมีคูณด้วย มันให้ไหมวะ ให้ดิ โอ้ไม่ให้ใจดำนี่หว่า อ่า ผม อันนี้ก็เป็นคลิปคลิปก่อนหน้าผมลืมเปิดไมค์นะครับก็ขี้เกียจเล่นใหม่แล้ว ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน เปลี่ยนคลาสแมนยูจินนะครับ มันไม่ให้ผมจริงๆอ่ะ โหอะไรวะ ใจดำวะ <laughs> เฮ้ยมันไม่ให้อ่ะหรือระเบิดไม่มีสิทธิ์เบิกวะอ๋อ พลังอัมพาอัมพานอ๋อมีพลังเขียวด้วยผมเพิ่งสังเกตไว้ตลอดนะเห็นปะ เวลาโดนตีมันจะยุบยุบก่อนมันจะถึกฝัธนูไว้ตัวนี้ไว้ ผมกำลังเล็งอยู่ว่าจะ เอาตัวหลักเป็นธนูหรือว่าตัวนี้นะครับชื่อมั่งมีนะตัวนี้เดี๋ยวจะตั้งอีกตัวว่าสีสุก ใครที่ อยากจะกลับมาเล่นมาเล่นนะครับ <laughs> เล่นด้วยกันนะ นี่ผมจะไปเวลเวลเวลไกลๆเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ไปเพราะอะไร ค่าวิชิตมันจะ กะโหลกกะลากระปากระป๋องมากๆ ดูมันเดี๋ยวนี้มันมีกล่องบอทนะเห็นปะ สบายจัด นี่พอเว้ย ยี่สิบสี่มันถึงมันล่อเราเลยอะ โอ้โหไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าไม่เข้า โอ้ยกู หมาแดงพอเว้ย ไม่เข้าอย่างนี้ไม่เข้า เดิมๆเลย กูจะบ้าไอ้เหี้ย เช่าอาวุธก็ไม่ได้ อ๋อเช่าอาวุธไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โหดีนะ ดีนะผมเปิดมา ยาหมดอีก ฟาร์มไม่คุ้มกับยาว่ะ <laughs> ดูดิเอ้ยสนุกรับแล้วเก็บไว้ เอ้ยได้ไป ดีนะ <laughs> เล่นตีตัว เวลหกสี่ยังใช้แขนเทพอยู่ <laughs> ของทำใหม่หมดอ่ะเพื่อนดู เอาแค่ถูๆใสๆไป อ้าว บ้าคานี่ มา ตัวนี้เอาตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อตัวนี้ไปซื้อของ งั้นฟาร์มไม่ไหวอะครับ ไม่ให้เราไม่เป็นไร โอ้โหดูคนนี้ดิ <laughs> คอมแม่งสเปคแม่งสุดๆอ่ะ ใครคิดถึงบรรยากาศกลับมานะครับนะ แมนยูจิน ไหนอะอาวุธมึงอะ เฮ้ยเออาวุธแมนยูจินไม่มีแล้ววะ ฮะ อืมมีแต่หมัดกับไอ้นัทสู้เว้ย ก็จริงดิ แค่รู้ว่าไอ้อาวุธไอ้แมนยูจินบ้าบอแล้วมันขายที่ไหนบอกผมทีดิ นี่ปะ สมเฮีย นี่ไหม นี่ก็ทำอาวุธบ้าบอ ใครรู้บอกผมทีนะ เอาไปขายแมนยูจินทิ้ง บวกเข้ามาก่อนเลย หืม ออฟไม่ติดเลยเฮียไม่ไอ้โล้นกูจะมีปัญหากับมึงตลอดมาแล้วล่ะ อืมไอ้แมง แมงกุจี้ ข้องใจว่ะ อุ้ยแมงยูจิน ไอ้เหี้ยมันเทพว่ะ เออเออเออไอตัวมังมีนี่แม่ง น่าเป็นตัวหลักผมแน่ว่ะ อาวุธอะ ไม่มีของไอแมนยูจิน ใครรู้บอกทีเว้ย อาวุธมันซื้อที่ไหน <laughs> หรือเคยมี เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วกูมาโอ้ เนี่ยมันมันดีตรงเนี้ยไหนแล้วนะ เนี่ยได้อีกสองตัวนั้นมาตี้ด้วยนะแป๊บเดียวประหยัดยาประหยัดสมจบจบตัวได้เร็ว นี่เจอละ ไอแมงกุจิ หาเพื่อนๆมาเข้าตีเข้าตีเพิ่มนะครับ สำนักสำนัก ไม่อะ อะไรวะ แต่แบบเวลาการโดนตีมันจะเป็นเงี้ย แต่เข้าเขียวก่อนแล้วเข้านั่นละ โอเคงั้นผมขอจบคลิป เปลี่ยนคลาสแมนยูจินเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ